เพื่อนๆเคยไหมครับ ที่รู้ทั้งรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ดี แต่ก็ยังทำ เช่น รู้ว่าการกินของหวานเยอะๆ ไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ก็ยังอดใจไม่ไหว หรือรู้ว่าการสูบบุหรี่เป็นอันตราย แต่ก็ยังเลิกไม่ได้ หรือบางครั้ง เราอาจเคยปกป้องความคิดเห็นที่ไม่สมเหตุสมผล เพียงเพราะมันเป็นความคิดเห็นของเรา ปรากฏการณ์เหล่านี้แหละครับ ที่เป็นแก่นของ Cognitive Dissonance หรือความไม่ลงรอยกันทางปัญญา มันคือความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจที่เกิดขึ้น เมื่อความเชื่อ ทัศนคติ หรือค่านิยมของเราขัดแย้งกับการกระทำหรือเมื่อเรามีข้อมูลใหม่ๆ ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อ วันนี้ตะวันจะพาคุณไปเจาะลึกว่า Cognitive Dissonance คืออะไร ทำไมสมองของเราถึงพยายามลดความรู้สึกอึดอัดนี้ ด้วยการหลอกตัวเอง หรือปรับเปลี่ยนความจริง และที่สำคัญที่สุดคือ 7 กลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง ในการตระหนักรู้ถึง Cognitive Dissonance และรับมือกับมันอย่างชาญฉลาด เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น เข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างซื่อสัตย์ต่อความเชื่อที่แท้จริงของคุณ ใครอยากปลดล็อกตัวเองจากวงจรการหลอกตัวเอง และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ห้ามพลาดตอนนี้เลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆ และเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนโดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือ Cognitive Dissonance ครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา เพื่อนๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างแรงกล้า พยายามแยกขยะ ใช้ถุงผ้า แต่ในวันหนึ่งคุณกลับเผลอใช้ถุงพลาสติกหลายใบโดยไม่จำเป็น ทันทีที่คุณลืมถุงผ้าที่บ้าน ความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง หรือความอึดอัดใจที่เกิดขึ้นในตอนนั้นแหละครับ คือตัวอย่างของ Cognitive Dissonance ครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง สมมุติว่าคุณเพิ่งซื้อรถคันใหม่ที่แพงมาก แต่หลังจากนั้นคุณเริ่มเห็นรีวิวที่ไม่ดีเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ หรือพบปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แทนที่คุณจะยอมรับว่าตัวเองอาจตัดสินใจผิดพลาด คุณกลับพยายามหาเหตุผลมาปกป้องการตัดสินใจของตัวเอง เช่น รถทุกคันมันก็มีปัญหาบ้างแหละ รุ่นนี้มันสวยกว่ารุ่นอื่นเยอะ หรือรีวิวพวกนั้นมันไม่จริงหรอก คุณพยายามลดความอึดอัดที่เกิดขึ้นในใจครับ ปรากฏการณ์นี้ถูกนำเสนอโดยนักจิตวิทยาลีออนเฟสติงเกอร์ในปีคศ 1957 ครับ มันคือความรู้สึกไม่สบายใจ หรืออึดอัดทางจิตใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีความเชื่อ ทัศนคติหรือค่านิยมที่ขัดแย้งกัน หรือเมื่อการกระทำของเราไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเชื่อ สมองของเราไม่ชอบความรู้สึกอึดอัดนี้ครับ ดังนั้นเราจึงมักจะหาทางลดมันลง ซึ่งบ่อยครั้งก็นำไปสู่การที่เราทำการหลอกตัวเอง ปรับเปลี่ยนความคิด หรือหาเหตุผลมาเข้าข้างการกระทำที่ไม่สอดคล้องกันนั้น เพื่อให้เรากลับมารู้สึกสบายใจอีกครั้งครับ วันนี้ The Shortkey จะพาคุณดำดิ่งลงไปในแก่นแท้ของ Cognitive Dissonance ทำความเข้าใจว่าทำไมสมองของเราถึงพยายามลดความอึดอัดนี้ด้วยการหลอกตัวเอง หรือปรับเปลี่ยนความจริง และที่สำคัญที่สุดก็คือ 7 กลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้จริง ในการตระหนักรู้ถึง Cognitive Dissonance และรับมือกับมันอย่างชาญฉลาด เพื่อให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น เข้าใจตัวเองและผู้อื่นได้ลึกซึ้งขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างซื่อสัตย์ต่อความเชื่อที่แท้จริงของคุณ นี่จะเป็นตอนที่เจาะลึกและเต็มไปด้วยตัวอย่างที่นำไปใช้ได้จริงแน่นอนครับ
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายที่แท้จริงของ Cognitive Dissonance กันก่อนครับ Cognitive Dissonance คืออะไร นิยามคือ ความรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจทางจิตใจที่เกิดขึ้นเมื่อเรามีความเชื่อ หรือ cognition สองอย่างขึ้นไปที่ขัดแย้งกัน หรือเมื่อความเชื่อของเราไม่สอดคล้องกับการกระทำของเรา ตัวอย่างความขัดแย้ง ความเชื่อขัดแย้งกับการกระทำ ฉันรู้ว่าการออกกำลังกายดีต่อสุขภาพ แต่ฉันไม่เคยออกกำลังกายเลย ความเชื่อสองอย่างขัดแย้งกัน ฉันเป็นคนรักสัตว์ แต่ฉันกินเนื้อสัตว์ทุกวัน ข้อมูลใหม่ขัดแย้งกับความเชื่อเดิม คุณเชื่อมั่นในสินค้าแบรนด์หนึ่งมาตลอด แต่คุณเพิ่งอ่านข่าวว่าแบรนด์นั้นมีปัญหาด้านจริยธรรม ทำไมสมองเราถึงต้องลดความไม่ลงรอยกัน หรือ dissonance reduction สมองของเราถูกออกแบบมาให้แสวงหาความสอดคล้อง หรือความกลมกลืนในความคิดและความรู้สึก ความรู้สึกไม่ลงรอยกันทางปัญญานี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าพึงพอใจ และทำให้เกิดความเครียดทางจิตใจ ดังนั้นสมองจึงพยายามหาทางลดความอึดอัดนี้ลง เพื่อกลับสู่สภาวะสมดุลทางจิตใจ โดยใช้วิธีการต่างๆ ซึ่งบางครั้งก็นำไปสู่การหลอกตัวเอง
กลไกการลดความไม่ลงรอยกัน Dissonance Reduction Strategy เปลี่ยนพฤติกรรม เป็นวิธีที่ตรงไปตรงมาที่สุด แต่ก็ยากที่สุด เช่น หยุดกินของหวาน หรือเริ่มออกกำลังกาย เปลี่ยนความเชื่อหรือทัศนคติ ปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อให้สอดคล้องกับการกระทำ เช่น จริงๆ แล้วของหวานนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก เพิ่มความเชื่อใหม่ๆ มาสนับสนุน หาข้อมูลหรือเหตุผลใหม่ๆ มาเสริมทับให้ความเชื่อเดิมดูสมเหตุสมผลขึ้น ตัวอย่างเช่น คนสูบบุหรี่รู้ว่าเป็นอันตราย แต่อาจหาเหตุผลมาลดทอน เช่น ฉันมีเพื่อนที่สูบมาทั้งชีวิต ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย หรือฉันเครียดนะ ถ้าไม่สูบฉันจะยิ่งแย่ ลดความสำคัญของความขัดแย้ง มองว่าเรื่องที่ขัดแย้งนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่สำคัญ ตัวอย่างเช่น การใช้ถุงพลาสติกแค่ใบเดียวไม่ได้ทำลายโลกหรอก เลือกที่จะไม่สนใจข้อมูลที่ขัดแย้ง หลีกเลี่ยงการรับรู้ข้อมูลใหม่ๆ ที่อาจทำให้เกิดความไม่ลงรอยกัน ตัวอย่างเช่น ปิดทีวีเมื่อเห็นข่าวเกี่ยวกับการทำลายสิ่งแวดล้อม หากคุณเป็นคนที่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม Cognitive Dissonance จึงเป็นนกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนและทรงพลัง ที่สามารถกำหนดวิธีที่เรามองโลก ตัดสินใจ และแม้แต่ตัวตนของเราครับ
เพื่อนๆครับ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับ ว่าคุณกำลังเผชิญกับสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ คุณรู้สึกผิดหรืออึดอัดเมื่อการกระทำของคุณไม่สอดคล้องกับความเชื่อของคุณ เช่น คุณพูดว่าคุณเป็นคนใจดี แต่คุณเพิ่งพูดจาไม่ดีกับคนอื่น คุณหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองบ่อยๆ เพื่ออธิบายการกระทำที่คุณรู้ว่าไม่ถูกต้อง หรือไม่สอดคล้องกับค่านิยมของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณต้องปกป้องความคิดเห็น หรือการตัดสินใจของคุณอย่างรุนแรง แม้จะมีข้อมูลใหม่ๆ ที่ขัดแย้งกับสิ่งที่คุณเชื่อ คุณหลีกเลี่ยงข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของคุณ คุณเลือกที่จะไม่รับรู้ข่าวสารหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับสิ่งที่คุณยึดถือ คุณเปลี่ยนความเชื่อหรือค่านิยมของคุณไปมา เพื่อให้สอดคล้องกับการกระทำล่าสุดของคุณ ซึ่งต่างจากคนที่เปิดใจเรียนรู้และเปลี่ยนความเชื่ออย่างมีเหตุผล คุณรู้สึกไม่สบายใจเมื่อคนอื่นชี้ให้เห็นความไม่สอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำของคุณ และมักจะโต้แย้งกลับ คุณรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ จากการพยายามรักษาสมดุลของความคิด เพราะต้องใช้พลังงานในการหาเหตุผลหรือบิดเบือนความจริง ถ้าคุณพยักหน้ากับสัญญาณเหล่านี้ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับ เพราะมันหมายความว่าคุณตระหนักรู้ถึงปัญหา และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วครับ เมื่อเราเข้าใจกลไกและสัญญาณแล้ว ทีนี้เรามาดู 7 กลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริง ในการจัดการกับ Cognitive Dissonance อย่างชาญฉลาดครับ กลยุทธ์ที่ 1 ตระหนักรู้และระบุความขัดแย้ง หรือ acknowledge and identify the dissonance หลักการ ก้าวแรกสู่การแก้ไข คือการยอมรับว่ามี dissonance เกิดขึ้นในตัวคุณ วิธีทำ หยุดและสังเกต เมื่อคุณรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจ หรือกำลังหาเหตุผลเข้าข้างตัวเอง ให้หยุดและถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกไม่สบายใจอะไร ความเชื่ออะไรของฉันที่กำลังขัดแย้งกัน เขียนออกมา การเขียนความคิดและความเชื่อที่ขัดแย้งกันลงไปในกระดาษ จะช่วยให้คุณมองเห็นปัญหาได้ชัดเจนขึ้นครับ กลยุทธ์ที่ 2 ยอมรับความจริงอย่างซื่อสัตย์ หรือ embrace reality and self-compassion หลักการ การยอมรับความจริง แม้จะเป็นเรื่องยากหรือไม่สบายใจ จะช่วยให้คุณก้าวข้ามการหลอกตัวเองได้ วิธีทำ ซื่อสัตย์กับตัวเอง ยอมรับว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ขัดแย้งกับความเชื่อ หรือว่าคุณอาจจะผิด
ไม่ตัดสินตัวเอง ทุกคนเคยทำผิดพลาดหรือมีความขัดแย้งในตัวเอง การยอมรับโดยไม่ตำหนิตัวเองมากเกินไปเป็นสิ่งสำคัญครับ กลยุทธ์ที่ 3 สำรวจทางเลือกในการลด dissonance หรือ explore dissonance reduction options หลักการ เมื่อคุณเห็นความขัดแย้งชัดเจนแล้ว ให้พิจารณาว่าคุณจะลดความอึดอัดนั้นด้วยวิธีใด วิธีทำ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ฉันจะเริ่มออกกำลังกายวันละ 30 นาที 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ปรับเปลี่ยนความเชื่อ บางครั้งการใช้ถุงพลาสติกก็เป็นเรื่องจำเป็นในบางสถานการณ์ ถ้ามันสมเหตุสมผล เพิ่มความเชื่อใหม่ที่สนับสนุนอย่างมีเหตุผล ฉันจะสนับสนุนการใช้ถุงผ้าในภาพรวม แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็ไม่เป็นไร ลดความสำคัญอย่างมีสติ ในภาพรวมการกระทำของฉันยังสอดคล้องกับความเชื่อหลักๆ
กลยุทธ์ที่ 4 โฟกัสที่การเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหลัก Prioritize behavioral change หลักการ วิธีที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนที่สุดในการลด Cognitive Dissonance คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องกับความเชื่อ วิธีทำ เมื่อคุณระบุความขัดแย้งได้แล้ว ให้ถามตัวเองว่า ฉันจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรได้บ้าง เพื่อให้สอดคล้องกับความเชื่อของฉัน เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริงและสม่ำเสมอ กลยุทธ์ที่ 5 สร้างแรงจูงใจภายนอกและแรงจูงใจภายใน Cultivate intrinsic and extrinsic motivation หลักการ การมีแรงจูงใจที่แข็งแกร่งจะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ วิธีทำ แรงจูงใจภายใน intrinsic ทบทวนว่าทำไมความเชื่อนั้นจึงสำคัญกับคุณจริงๆ เช่น ฉันอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพื่ออยู่กับคนที่รักนานๆ แรงจูงใจภายนอก extrinsic ตั้งรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เมื่อคุณทำได้ตามเป้าหมาย เช่น ถ้าฉันออกกำลังกายได้ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ครบ 1 เดือน ฉันจะซื้อหนังสือที่อยากอ่าน กลยุทธ์ที่ 6 รับฟังข้อมูลที่หลากหลายและเปิดใจเรียนรู้ Seek diverse perspectives and be open-minded หลักการ การปิดกั้นข้อมูลที่ขัดแย้งจะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรของ dissonance วิธีทำ ฟังความคิดเห็นจากคนที่เห็นต่าง อ่านข่าวสารหรือข้อมูลจากหลายแหล่ง ทำความเข้าใจว่าทำไมคนอื่นถึงมีความเชื่อหรือการกระทำที่แตกต่างออกไป สิ่งนี้ช่วยให้คุณมองโลกได้กว้างขึ้น และอาจช่วยลดอคติในตัวเอง กลยุทธ์ที่ 7 ฝึกสติและไตร่ตรอง Practice mindfulness and self-reflection หลักการ การมีสติและไตร่ตรองอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่แท้จริง วิธีทำ ทำสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณสังเกตความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นโดยไม่ตัดสิน เขียนบันทึกประจำวัน จดบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ความรู้สึกและความคิดของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพรวมของ dissonance ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ
เพื่อนๆครับ Cognitive Dissonance เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคนครับ การตระหนักรู้ถึงมัน และเลือกที่จะรับมือกับมันอย่างชาญฉลาด จะช่วยให้คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น ตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล และใช้ชีวิตได้อย่างสอดคล้องกับค่านิยมที่แท้จริงของคุณครับ จงกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ ก่อนจะจบ episode นี้ ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จาก 7 กลยุทธ์การจัดการ Cognitive Dissonance ที่เราแบ่งปันกันไป มีกลยุทธ์ไหนที่คุณคิดว่าจะนำไปปรับใช้ได้ทันที และกลยุทธ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าน่าสนใจและอยากลองทำมากที่สุดครับ และคุณมีประสบการณ์ที่เคยเผชิญหน้ากับ Cognitive Dissonance และรับมือกับมันได้อย่างไรบ้างครับ มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆครับ หาก episode นี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ความจริงจะทำให้คุณเป็นอิสระ แต่ก่อนอื่นมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ การเผชิญหน้ากับ Cognitive Dissonance อาจจะรู้สึกอึดอัดในตอนแรก แต่มันคือประตูสู่การเติบโตและการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงครับ จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ